เมื่อกี้เราเห็นรถแล้วที่มันมีทั้ง รถมอเตอร์ไซค์ วีออสสีดำกระบะที่รับต่อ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 กันไปเพื่อจะไปท่าเรือคุณผู้ชมดูวงจรปิดท่าเรือหน่อยนะฮะท่าเรือที่พูดถึงเนี่ยก็คือท่าเรือที่มันจะไปต่อ ต่างประเทศก็คือบ้านบากันโต๊ะทิศใช่ไหม
ใช่ฮะที่สตูล
ที่จังหวัดสตูลขอดูวงจรปิดหน่อยฮะที่ท่าเรือมันเจอรถอะไรไอ้
มันเป็นลักษณะรถเก๋งเนี่ยแหละฮะเป็นเก๋งสีดำแล้วระบุว่าเป็นรถต้องสงสัยก็คล้ายๆกับรถที่เราไปเจอแถวๆตีนเขาในพื้นที่ของจังหวัดพัทลุงปรากฏ
อ๋อ อ๋อที่ขับวนกับมอเตอร์ไซค์เหรอ
ใช่ฮะแต่อันนี้ก็คือเป็นเส้นทางที่จะมุ่งหน้าไปท่าเรือบากันโต๊ะทิศเนี่ยแหละฮะมันจะจับภาพไว้ได้หลายมุมมากๆก็คือจะเห็นภาพเก๋ง
คันเดียวกันป่ะไอ้
เขาว่าระบุว่าน่าจะเป็นคันเดียวกันเพราะคือเก๋ง วีออส ถ้าเราดูจริงๆแล้วก็คือ วีออส สีดำใช่เลยฮะคือเบื้องต้นเนี่ยมันเป็นช่วงรอยต่อของคืนวันที่เก้าต่อวันที่สิบช่วงเวลาตีสองเศษสิบพฤศจิกายนนะฮะ
อ๋อมันมาข้ามจังหวัดจริงๆอ่ะจากที่เมื่อกี้รับมอเตอร์ไซค์แล้วเปลี่ยนขึ้นเก๋งแล้วเก๋งก็ข้ามมาท่าเรือนี่จริงๆ
ใช่ อืมก็คือถ้าภาพมอเตอร์ไซค์ตอนนั้นก็คือประมาณสักห้าทุ่มอันนี้ตีสองก็คือต่อกันเลยใช่ฮะแล้วเก๋งเนี่ยก็ค่อยๆขับผ่านไปที่บริเวณท่าเรือเบื้องต้นเองเนี่ยกล้องมันบันทึกภาพเอาไว้ได้หลายมุมจนกระทั่งห่างจากที่บริเวณท่าเรือบาโตะบากันโต๊ะทิศเนี่ยสองกิโลเมตรอันนี้เป็นเส้นทางหลักถูกไหมพอเข้าไปในพื้นที่ชุมชนที่จะมุ่งหน้าไปท่าเรือเราก็ได้ภาพกล้องวงจรปิดผ่านหน้าบ้านของชาวบ้านมาเหมือนกันนี่ฮะ
อ๋อ ข้ามจังหวัด อ๋อ
ก็จะเป็นลักษณะเก๋งสีดำ
มุ่งหน้าท่าเรือ
ผ่านออกไปอันนี้ประมาณสักตีสองยี่สิบแล้วหลังจากนั้นฮะอันเนี้ยนะ
แป๊บนึงนะขอดูเวลาก่อนเท่าไหร่นะ
ตีสองยี่สิบฮะตีสองยี่สิบสามนาที
อ๋อเมื่อกี้เก๋งดำมันไปโผล่แถววัดคือห้าทุ่ม
ห้าทุ่มกว่า
แล้วมันมาทะลุข้ามจังหวัดคือตอนตีสองและนี่คือกำลังจะเลี้ยวไปท่าเรือใช่ไหม
อืม อันนี้คือมุ่งหน้าเข้าท่าเรือปรากฏว่าหลังจากนั้นก็คือพอกล้องมุมนี้ผ่านไปปุ๊บเข้าใจว่าเนี่ยคือไปท่าเรือตีสองยี่สิบแปดนาทีใช้เวลาเข้าไปที่ท่าเรือประมาณสักห้านาทีเก๋งคันนี้กลับออกมาคาดว่าส่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เออ เฮ้ยจริงหรือไม่ แต่มันน่าคิดคืออันนี้คือหลักฐานตอนออกแล้ว
อืม
คุณผู้ชมครับแสดงว่าที่ตำรวจเขามั่นใจว่าแป้งไปแล้วเนี่ยนะฮะจะอินโดหรือมาเลก็สุดแล้วแต่แต่นี่คือเข้าแล้วออก
อืม
แล้วมันก็ดันไปป้วนเปี้ยนข้ามจังหวัดที่หน้าวัดที่เราบอกขอดูตั้งแต่ตอนมันมาหน่อยก็ได้นะฮะตอนมันมา
อืม
เอาตั้งแต่ตอนมาตอนมาเนี่ย ภาพตั้งแต่แรกเลยครับตั้งแต่แรกฮะอันนี้คือตอนไปท่าเรือเอาย้อนก็มาบนถนนเลยฮะซึ่งอันนี้เป็นหลักฐานใหม่ที่เราเพิ่งได้มาเป็นที่แรกอันนี้คือกำลังจะมุ่งเข้าไปที่ท่า
อืม ใช่ฮะ
นี่ฮะ คุณผู้ชมดูดิครับมันก็เออมันมีอะไรให้น่าสนใจเยอะเหมือนกันวันนี้เราก็เลยไปที่ท่าเรือซะหน่อยท่าเรือบากันโต๊ะทิศจังหวัดสตูลโดยน้องแนนสิกฤตีเนี่ยก็เลยจะไปตามหาบอกพี่ๆจำกันได้ไหมว่ารอยต่อในวันดังกล่าวไอ้รถนี้มามาส่งใครตีสองครึ่ง ปรากฏว่าวันนี้เอาจริงท่าเรือเขาไม่รู้หรอกคุณผู้ชมฮะ คุณผู้ชมดูทางไปท่าเรือดิ
อืม
มันไม่มีอะไรเลยนะฮะคำว่าไม่มีคือด่านก็ไม่มีแล้วเหมือนกับใครจะมากลางวันเออกลางคืนไม่มีใครมาหรอกคุณผู้ชมครับเพราะมันเปี่ยวมากใช่ไหม
ใช่ฮะ
เนี่ยเราไปถึงปุ๊บเนี่ยวันนี้ เราก็เลยลองไปสำรวจที่ท่าเรือบากันโต๊ะทิศโดยทันทีที่เราเดินทางไปถึงคุณผู้ชมครับคือชาวบ้านเนี่ยเขาจะอยู่ติดคลองบากันโต๊ะทิศมีชาวบ้านในชุมชนกว่า สี่ร้อย ครัวเรือนส่วนใหญ่มีอาชีพก็คือประมง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนสาเหตุที่แป้งใช้เส้นทางนี้หนีเพราะหนึ่งไม่มีตำรวจตรวจคนเข้าออก สอง ชุมชนติดกับคลองบากันโต๊ะทิศสามารถนำเรือขนาดเล็กลงคลองตรงไหนก็ได้เพราะมันเป็นท่าเรือธรรมชาติ สาม เส้นทางเดินเรือออกจากบากันโต๊ะทิศสามารถไปยังทะเล
อืม
อ่ะมีแผนผังให้ดูอีกใช่ไหมอ่ะตัวไหนอ่ะ
อ่าใช่ฮะก็คือลักษณะเนี่ยอันนี้ฝั่งซ้ายเราลองบินโดรนดูนะฮะว่ามันเป็นลักษณะคือคลองที่จะออกปากอ่าวที่จะออกทะเลอันดามันได้ปรากฏว่าวันนี้ข้อมูลที่ชาวบ้านให้ข้อมูลมาว่าไอ้ตรงจุดนี้ชาวบ้านเขาจะมาจอดเรือเป็นเรือประมงกันเยอะแล้วชุมชนเนี้ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทำเรือประมงกันหมดเลยมันไม่มีเจ้าหน้าที่อะไรเข้ามาตรวจตาคือไม่ได้เหมือนมีตมอะไรมาตรวจอ่ะชาวบ้านก็จะออกหากินกันแบบปกติเช้ากลางวันเย็นเป็นเรื่องปกติมากแล้วชุมชนตรงนี้มันเป็นคลองลึกเข้ามาพอคลองมันลึกเข้ามาปุ๊บเรือมันออกไปน่านน้ำไม่มีใครรู้แล้วแล้วพอออกปุ๊บมันออกอันดามันได้เลยสามารถเป็นรอยต่อไปยัง
นี่ไง
มาเลก็ได้อินโดก็ได้ใช่
ขวามือใช่ไหมที่ออกทะเลใหญ่
ใช่ฮะ
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมฮะถ้าเห็นจากภาพโดรนที่เราบินให้ดูเนี่ยคนที่พาแป้งไปต้องรู้นะฮะและเชื่อว่าแป้งไม่ได้ไปคนเดียวอย่างที่บอกเมื่อกี้มันจะมาสัมพันธ์กับเก๋งดำเพราะวันนี้ในเก๋งดำคือนอกจากแป้งแล้วมันต้องมีคนขับ
อืม
แล้วแป้งขึ้นเรือไปกับใครอีกหรือเปล่าซึ่งอันนี้น่าสนใจเพราะฉะนั้นอ่ะไม่เป็นไรครับเปิดภาพที่ท่าเรือก็ได้วันนี้พอเรารู้แล้วว่าอ๋อมุมสูงมันมากันอย่างนี้นี่เองเนี่ยนะฮะที่สามารถออกไปได้เลยตอนกลางคืนและคุณผู้ชมดูผังต่อมาฮะถ้าเห็นภาพมุมสูงคู่ขนานกันด้วย
อืม
ปรากฏว่า ถ้าเราออกจากท่าเรือบากันโต๊ะทิศจริงๆแล้วข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ชุดไล่ล่าเขาพบว่าแป้งน่าจะพักตามเกาะก่อนก่อนจะไปอินโดหรือไปมาเลถูกไหมฮะ
ใช่ฮะ
มันจะมีเกาะที่ใกล้ที่สุดก็คือเกาะอะไรนะ
อ่ามันก็จะมีเกาะลักษณะก็คือเกาะตันหยงอุมาอันนี้จะอยู่ฝั่งซ้ายหลังจากออกที่ท่าเรือไปแล้วคุณผู้ชมจะดูตามผังนะขวามือเบื้องต้นแล้วก็เกาะใกล้ๆอีกก็คือเกาะบุโหลนซึ่งตรงนี้ก็คือใกล้เหมือนกันออกไปอีกก็คือเป็นแหล่งท่องเที่ยวตะลุเตาเลยออกไปอีกมีพวกหลีเป๊ะเกาะระวีเกาะอาดังแต่ว่าที่เขากำลังสงสัยอยู่คือน่าจะไปพักแถวๆเกาะพวกนี้แหละซึ่งซึ่งเป็นฝั่งไทยเพื่อจะออกไปลังกาวีมาเลเซีย
ล่าสุดน้องแนนก็เลยลองขึ้นเรือไปเดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้เห็นของจริงไปพร้อมกันด้วยนะฮะว่าของจริงเนี่ยถ้าแป้งขึ้นเรือแต่เราไม่กล้าขึ้นตอนกลางคืนเพราะเราหลงแน่ๆฮะเพราะเราไม่ใช่คนพื้นที่เราก็ต้องถามพวกพี่ๆที่เขาขับเรือประเด็นก็คือเออลืมเล่าเรือมันมีกี่ชนิด
อืม คือเรือของชาวบ้านจะมีสองชนิด
เขากำลังสงสัยว่าแป้งมันน่าจะไปเรือไหน
เขาสงสัยว่ามันมีมันมีสองชนิดคือเป็นเรือใหญ่กับเรือเล็กซึ่งเป็นเรือประมงนะฮะตอนแรกมันมีข่าวบอกว่าไปสปีดโบ๊ทหรือเปล่าคือชาวบ้านบอกแบบนี้ว่าถ้าจะไปสปีดโบ๊ทมันเป็นที่ที่พิรุธมากๆเพราะแถวเนี้ยไม่ใช้สปีดโบ๊ทถ้าคุณเอาสปีดโบ๊ทมาจอดรับแล้วออกไปเนี่ยเออน่าจะแปลกตาแต่เขากำลังสงสัยว่าน่าจะไปเรือหัวโทงฝั่งขวามือที่เราให้คุณผู้ชมดู ที่สงสัยว่าเป็นหัวโทงเนื่องจากมันเป็นเรือประมงขนาดเล็กแล้วชาวบ้านส่วนใหญ่ก็ใช้เรือแบบนี้ชาวบ้านส่วนใหญ่ออกไปทำประมงก็ใช้เรือหัวโทงออกไปถ้าแป้งซุกซ่อนไปในเรือหัวโทงก็เหมือนชาวบ้านออกไปทำประมง
แล้วตีสองอ่ะเอาจริงไม่มีใครรู้หรอกครับคุณผู้ชมฮะแล้วตอนนั้นคือวันเพิ่งปะทะเสร็จใช่ไหมใครจะนึกมันจะมาท่านี้สำเร็จอ่ะล่าสุดน้องแนนไปยังไงนะทดลองอะไรบ้างเอ่ย
ใช่ แนนเองเนี่ยลองไปที่บริเวณกลางเลยข้างตรงออกไปหน้าน้ำแล้วเขาก็ลองไปมุดเนี่ยฮะดูว่าลักษณะถ้าเกิดว่าไป
อ๋อ
กับเรือหัวโทงที่ว่าแล้วจะตบตาเจ้าหน้าที่ถ้าเกิดว่ามีเจ้าที่มาจริงๆหรือตบตาคนที่จะมองเนี่ยไม่ต้องนั่งอยู่ข้างบนได้ไหมเขาบอกเออมันซ่อนได้มันจะมีลักษณะเป็นฉากแบบนี้กั้นเอาไว้แล้วก็เข้าไปมุดอยู่ด้านในได้
เสียงตอนที่น้องแนนทดสอบแล้วก็บรรยายให้ดูว่าเขาซ่อนตัวเอาตอนซ่อนตัวเลยก็ได้นะฮะ
อืม
ที่บริเวณกลางเรือนะคะเพื่อที่จะมาสำรวจคลองบากันโตทิศจากสภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้นะคะนี่คือคลองบากันโตทิศถ้าหากว่าเลี้ยวขวาไปนะคะก็จะเป็นทางที่จะมุ่งหน้าไปยังประเทศมาเลเซียแล้วก็อินโดนีเซียอยากให้มาดูสภาพภายในเรือนิดนึงค่ะเรือตัวนี้นะคะเขาเรียกว่าเรือหัวโทงค่ะซึ่งลักษณะเรือเนี่ยจะมีความยาวประมาณสิบเอ็ดเมตรแล้วก็มีหน้ากว้างประมาณสามเมตรซึ่งสามารถบรรจุคนได้ประมาณยี่สิบคนนะคะแล้วก็จากข้อมูลของแหล่งข่าวลับนะคะบอกว่าคืนนั้นที่เสี่ยแป้งนะคะหลบหนีก็คือขึ้นเรือลักษณะนี้แต่ว่ายังไม่ทราบว่าจะมีการต่อเรือสปีดโบ๊ทกลางทะเลหรือไม่นะคะแล้วก็จากลักษณะเรือนี่คือที่นั่งภายในเรือจะเห็นได้ว่าบริเวณด้านล่างเนี่ย มันจะเป็นโพรงค่ะซึ่งสามารถซ่อนตัวได้เดี๋ยวเราจะลองดูถ้าสมมติคืนนั้นซึ่งเป็นช่วงกลางดึกเสี่ยแป้งลงเรือแล้วก็มีการซ่อนตัวที่นี่แต่ว่าตอนที่ทางทีมข่าวมาสำรวจนะคะไม่ได้นำผ้ามาด้วยแต่ว่าถ้าหากว่านำผ้ามาตรงนี้ก็จะปิดสนิททั้งหมดแล้วก็บวกกับเป็นช่วงเวลากลางคืนจึงทำให้ไม่มีใครสังเกตได้แต่ถ้าหากถามว่าทำไมเสี่ยแป้งจะต้องเลือกใช้ เรือหัวทองในการหลบหนีเนื่องจากว่าเรือนี้มีลักษณะเสียงเงียบถ้าหากว่าออกเรือจากท่าเรือของชุมชนนะคะก็จะไม่มีใครสังเกตว่าเรือลำไหนออกจากชุมชนในช่วงนั้นค่ะ
ครับและน่าสนใจขอดูภาพอินเสิร์ตเมื่อกี้ที่น้องแนนล่องเรือคู่ขนานกันไปด้วยที่จะเห็นเกาะต่างๆประเด็นก็คือเขาเชื่อว่าเรือลำนี้คุณผู้ชมครับเพราะมันลำใหญ่เบ้อเร่อเลยเนี่ยนะฮะอย่างน้อยแป้งต้องเปลี่ยนลำในระหว่างที่จะขึ้นเกาะใช่ไหมไอซ์
อืม ใช่ฮะ
เห็นบอกว่าคาดการณ์ว่าจะสปีดโบ๊ทที่ตอนแรกข่าวออกมาเนี่ยบอกว่าให้ขึ้นสปีดโบ๊ทจริงๆไม่ใช่แป้งมันต้องขึ้นเรือใหญ่ก่อนเพื่อจะเลี่ยงแต่ต้องใช้สปีดโบ๊ทจริงๆแต่ใช้ตอนไหน
ใช่และ และสปีดโบ๊ทที่ว่าก็คือถ้าเกิดว่าไปพักตามเกาะต่างๆเสร็จแล้วเนี่ยน่าจะมีคนคอยช่วยเหลือแป้งอีกเขาบอกว่าอาจจะเป็นคนที่อยู่มาเลถ้าไปมาเลต้องเป็นเรือมาเลมารับเสี่ยแป้งไปเพื่อที่จะตบตาทางเจ้าหน้าที่ฝั่งมาเลอีกเพราะถ้าคุณเอาเรือหัวโทงพุ่งไปที่มาเลเลยเนี่ย
โดน
ยังไม่ทันเข้าฝั่งคุณโดนจับก่อน
แสดงว่าอาจจะต้องมีสปีดโบ๊ทมาเปลี่ยนกลางทะเลหรือเกาะใดเกาะหนึ่งนั่นคือข้อมูลนะครับคุณผู้ชมฮะ
ใช่